สาม สองหนึ่งไปครับ สวด โอ้
เออป่ามันไหลเลยก็ถือดอก
เอา เออแมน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  ถึงแล้วถึงแล้วปลาจะมีดอกเอ้า ว่ามันสองเราแล่นแล้วครับแล่นเรือแล่นแล้วโอ้ ดอกนี่บ่มันสามพันบ่
ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลยล้มบ่แม่นหยังดอกดึงขึ้นรถบ่แต่มันของไหล
โอ้สี่หาพี่น้องโอ้ เอาขึ้นบ่ได้ครับพี่น้อง เอาขึ้นบ่ได้ครับพี่น้องเบิ่งครับ ถึงมาถึงหาวะพี่ลม พี่ลมถึงหาวะ โอ้ยเอาขึ้นบ่ได้ครับเฮียได้เอาทิมครับคนเอาขึ้นมานั่น โอ้ยโอ้ยบานนี้มัน <laughs> เอาขึ้นบ่ได้ครับอีดีครับป่า
ปลดซอยแม่ไปปลดจะฟังรถ
บ่อยู่ครับป่านี่ หานี่หกเจ็ดพุ่นละครับ
ปลดฟังรถไปปลดฟังรถ
โอ้ผู้ใดได้บ่นั่นนี่มันเป็นหลุมบ่เฮ้ยบ่นั่นฮะ ปื๊ดใช่ใช่เอาให้บอกเจ้าบานเนี่ย ไปแม่เสียนนั่น น้องเจ้า ปาดเบิ่งสอง
กันแล้วมันสิตาย เพราะว่ามันมันสิถึงแหข่อยเบิดนะน้ำสิ
เออจะพี่น้องบ่ครับอู้ยบ่เห็นนี่พี่น้อง เออโทษบ่เป็นเป็นหาหกเจ็ด อู้เป็นปุ่มเป็นพวงเป็นปุ่มเป็นพวง โอ้โห ปื๊ดโทษพี่น้องเฮียเอาเอาทิมเอองัดขึ้นไปงัดขึ้นไป
บ่ขามสิบห้าครับ
งัดขึ้นไป โอ้หอดบ่เจ็ดเจ็ดหางแปดหางบุละครับน่ะ ทางใต้อีกว่ามันปื๊ดแหเดียว ห้าหกหางครับพี่น้อง หกตัวปาด
มีปลาคอเนี่ยนี่
โอ้โหสุดๆไปเลยครับแหนี่ครับผม
แม่น
สุดอีหลีพี่น้องสุดอีหลีครับผม